สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมยอดฮิตตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Apple Cider Vinegar นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีสรรพคุณมากมายหลากหลายนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะมีโทษอะไรไหมนะครับในระยะยาว แล้วเราจะต้องมีการระวังอย่างไรในการกินนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของ Apple Cider Vinegar นะครับ คนที่กินเนี่ยก็คงจะได้ยินสรรพคุณมามากมาย เช่น ลดความอยากอาหารนะครับ ช่วยของเรื่องช่วยเรื่องเบาหวานนะครับ ลดน้ำตาล ช่วยเรื่องของความดันโลหิตสูง ลดคอเลสเตอรอลนะครับ บางคนก็มีในแง่ของการช่วยย่อยนะครับ ช่วยเรื่องต่างๆอะไรมากมายนะครับ เต็มไปหมด บางคนพูดถึงในแง่ของการช่วยรักษามะเร็งนะครับ ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยทำให้เรามีระบบภูมิคุ้มกันต่างๆที่ดี ลดโลหิตจางอะไรต่างๆเหล่านี้ก็แล้วแต่ว่าเราไปฟังจากแหล่งไหนมานะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับ หลักฐานทางการแพทย์เนี่ยมันไม่ชัดเจนเลยนะครับ มีหลักฐานบางอย่างในหนูเท่านั้นเองนะครับ ในคนก็มีบ้างแต่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านจะทานเนี่ยท่านก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่ท่านต้องการให้ได้ผลนะครับอันอันเนี้ยต้องรีบเคลียร์กันก่อนนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็คิดว่า แล้วแต่คนนะครับ ถ้าเกิดคนไหนเชื่อมากๆ คิดว่าทานแล้วมีประโยชน์ก็ทานไปนะครับ แต่ถ้าคิดว่าเอ้ยมันไม่มีหลักฐานอะไรจะทานไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็ต้องฟังต่อนะครับว่าเฮ้ย Apple Cider Vinegar ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ตัว Apple Cider Vinegar มันทำยังไง ต้องทราบตรงนี้ก่อน มันก็คือเอาไอ้ตัว Apple นี่แหละครับ มาหมักจนกระทั่งหมักกับยีสต์นะครับ จนกระทั่งมันให้เป็นแอลกอฮอล์ออกมานะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ตัวนี้ไปผสมกับแบคทีเรียอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันสร้างกรดอันนึงขึ้นมา ซึ่งกรดนี้นะครับจะเรียกว่า acetic acid ซึ่งเป็นกรดน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วตัว acetic acid ตัวนี้นะครับเป็นตัวออกฤทธิ์หลักใน Apple Cider Vinegar นะครับ แต่ว่าในนั้นมันก็มีอย่างอื่นปนนะครับ เพราะเนื่องมันจากมันทำมาจาก Apple นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ prebiotic นะครับซึ่งเป็นอาหารของ probiotic อีกทีหนึ่งนะฮะ probiotic คืออะไร prebiotic คืออะไร ผมก็ได้พูดไว้ในคลิปเรื่อง probiotic กับ prebiotic ของผมแล้วนะครับ ถ้าท่านสนใจก็กลับไปฟังได้นะครับ เรื่องของเอ่อนอกเหนือจากนั้นในในตัว Apple Cider Vinegar นะครับ ก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆ มีวิตามิน มีเกลือแร่ต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยนี่ทั้งหมดก็คือสิ่งที่ประกอบกันเป็น Apple Cider Vinegar นะครับ โดย การที่มันมีกรดน้ำส้มสายชูหรือ acetic acid นะครับ ตัวนี้เนี่ยแหละครับที่มันทำให้เกิดสิ่งต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะไปลดความอยากอาหารได้นะครับ การกินของบนนี้เข้าไปนะครับ มันมีงานวิจัยบางอย่าง ต้องบอกว่าบางอย่างแล้วหลักฐานยังไม่ชัดเจนนะครับ ในการช่วยทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมคาร์โบไฮเดรตได้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เพิ่ม insulin sensitivity หรือความไวต่ออินซูลิน ลดการสร้างน้ำตาลขึ้นมาในร่างกาย ดังนั้นจึงมีคนเชื่อว่า เอ้ย ถ้ามันทำแบบนี้ได้เนี่ย น่าจะช่วยรักษาโรคเบาหวานได้นะ นะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ หลักฐานยังไม่ชัดเจน แล้วถ้าเอาไอตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยครับ ไปรักษาเบาหวานอย่างเดียวเนี่ย ไม่สำเร็จหรอกครับนะ ใช้ไปยังไงเบาหวานก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นะ อันต้องไปแก้ไขอย่างอื่นที่สาเหตุของเบาหวานซะมากกว่านะครับ แล้วการที่เรากินตัวกรดเข้าไปมากๆนะครับ อาจจะไปช่วยเรื่องพวกนี้ แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะตามมาก็คือว่าการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีความเป็นกรดสูงมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราสูญเสียเกลือแร่ตัวหนึ่งออกไปกับปัสสาวะ นั่นก็คือโพแทสเซียมนะครับ มันอาจจะทำให้โพแทสเซียมเนี่ยต่ำได้นะครับ โดยคนทั่วไปที่กินในปริมาณเหมาะสมเนี่ยไม่ค่อยเกิดปัญหานี้หรอกครับ แต่คนที่กินมากเกินไปหรือคนที่มีโรคประจำตัวที่มีปัญหาทางด้านกรดด่างของร่างกายเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ คนเหล่านั้นเช่น เช่นใครบ้างนะครับ เช่น คนที่มีโรคไตนะครับ คนที่มีโรคไตโดยเฉพาะโรคไตขั้นท้ายๆ เช่นขั้น สาม บี ขั้น สี่ อะไรขั้น ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีปัญหาเพราะว่าไตเนี่ยขับกรดไม่ค่อยได้อยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าเรากินของที่ทำให้ร่างกายเป็นกรดเข้าไปใหญ่ อันเนี้ยก็ยิ่งเกิดปัญหานะครับ แล้วปัญหาอะไรที่ตามมานะครับ ถ้าเกิดมีเลือดเป็นกรดสูง มันจะยิ่งทำให้เราเกิดกระดูกพรุนนะครับ ดังนั้นคนที่มีโรคกระดูกพรุนอยู่เก่านะครับ ถ้าท่านคิดจะกิน Apple Cider Vinegar เนี่ยก็คิดดีๆนะครับ ว่าจะกินดีหรือไม่กินดี มันไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันทำให้เกิดกระดูกพรุนนะครับ แต่ว่าด้วยกลไกทางการแพทย์ที่เราเข้าใจนั้น มันอาจจะทำให้กระดูกพรุนของท่านเป็นมากขึ้นก็ได้นะครับ คนที่เป็นโรคไตก็อย่างที่ผมบอกต้องระวังให้ดีนะครับ หรือคนที่รับประทานยาที่มีความเกี่ยวข้องกับโพแทสเซียมนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินไอ้ตัว Apple Cider Vinegar ที่มันมี acetic acid เนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เราสูญเสียโพแทสเซียม ถ้าเรากินยาที่ทำให้ขับโพแทสเซียมล่ะ เช่น ยาขับปัสสาวะต่างๆนะครับ furosemide Lasix นะครับ hydrochlorothiazide ต่างๆ พวกนี้มันขับโพแทสเซียมออกทางปัสสาวะ ท่านก็อาจจะมีการสูญเสียโพแทสเซียมออกไปมากขึ้นก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับ หรือคนที่กินยาโรคหัวใจตัวหนึ่งชื่อว่า digoxin นะครับ digitoxin หรือ digoxin ตัวนี้เนี่ย มันอาจจะแสดงอาการเป็นพิษได้โดยเฉพาะในคนที่มีโพแทสเซียมในเลือดต่ำนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อที่ควรระวังนะ นอกเหนือจากนี้การที่ท่านกินกรดเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็สามารถทำลายเคลือบฟันได้ มันสามารถกัดกร่อน เยื่อบุปาก เยื่อบุคอ เยื่อบุหลอดอาหารได้นะครับ ดังนั้นสมมุติว่าท่านคิดแล้วว่าเฮ้ยเราอยากกิน Apple Cider Vinegar นี่แหละเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่น ในโฆษณาที่บอกว่ามันสามารถช่วยเรื่องของเบาหวานช่วยลดน้ำหนักช่วยลดความอยากอาหารนะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันมะเร็งช่วยโน่นช่วยนี่เต็มไปหมดท่านอยากจะกินแล้ว ทำยังไงดีนะครับถ้าจะกินนะครับแนะนำว่าก็ กินวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับผสมกับน้ำ สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรก็คือแก้วโตๆแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับอย่ากินเข้าไปทั้งช้อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกรดสูงมากแล้วมันไปกัดเคลือบฟันของท่านกัดปากกัดทุกอย่างหมดนะครับแล้วมันเกิดปัญหาได้ท่านต้องผสมเข้าไปในน้ำแล้วถึงกินนะครับไม่ฉะนั้นกรดมันเข้มข้นเกินไปก็มีปัญหานะครับ อันนี้คือวิธีในการกินที่น่าจะไม่ทำให้เกิดปัญหานะฮะแต่ มีคนไหนบ้างที่ต้องระวังการกิน Apple Cider Vinegar นะครับ อ่ะแน่นอนถ้าท่านมีปัญหาเรื่องฟันเยอะๆนะครับ กินในของพวกที่เป็นกรดเข้าไปก็ยิ่งมีปัญหานะครับคนที่มีโรคกระเพาะมีกรดไหลย้อนอ้าวกิน Apple Cider Vinegar ที่มันกรดเข้าไป ก็ก็กรดกัดกระเพาะครับเป็นแผลในกระเพาะก็ยิ่งแย่ใหญ่นะครับกรดไหลย้อนก็ยิ่งไหลย้อนใหญ่อันนี้ต้องระวังนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับเช่นถ้ารับประทานยาอย่างที่ผมบอกไปยาขับปัสสาวะต่างๆเพราะท่านอาจจะมีโพแทสเซียมในเลือดต่ำได้ คนที่ ถ้าคนที่รับประทานยากันการแข็งตัวของเลือดเช่นยาวาฟารินนะครับ Apple Cider Vinegar เนี่ยอาจจะไปทำให้วาฟารินของท่านเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นถ้าท่านจะกินนะครับตอนที่เริ่มกินจะต้องบอกหมอว่าเอ้ยเราจะเริ่มกินแล้วนะนะครับ จะต้องมีการตรวจระดับการแข็งตัวของเลือดอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วถ้าจะกินเนี่ยก็ต้องกินให้มันเท่ากันทุกวันสม่ำเสมอทุกวันนะครับไม่ใช่วันนี้กินเยอะวันนี้กินน้อยวันต่อไปไม่กินมันจะทำให้ปรับระดับยาไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าท่านจะต้องการกินนะครับ ท่านที่กินยาดิจ็อกซินอยู่ก็ ต้องหมั่นตรวจร่างกายให้แน่ใจว่าโพแทสเซียมของท่านไม่ต่ำนะครับไม่ฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ คนที่มีโรคกระดูกพรุนอันนี้ต้องระวังละนะครับ มันจะต้องระวัง คนที่กินยาลิเธียมอยู่อันนี้อ่าอันนี้ รู้สึกว่าอาจจะมีบางคนไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับลิเธียมเนี่ยมันเป็นยาที่เอาไว้ใช้ในคนที่มีโรคไบโพล่านะครับหรือโรคไทรอยด์ซึ่งไม่สามารถใช้ยาตัวอื่นได้เลยนานๆทีเราก็อาจจะใช้ยากลุ่มลิเธียมคาร์บอเนตนะครับพวกนี้เพื่อไปช่วยเรื่องของภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาเอาให้เราทราบไว้แล้วกันถ้าท่านกินลิเธียมอยู่นะครับ แล้วไปกิน Apple Cider Vinegar สิ่งที่เกิดขึ้นในบางคนนะครับ Apple Cider Vinegar เนี่ยมันจะไปขับลิเธียมออกมาทางปัสสาวะมากขึ้นทำให้ระดับยามันลดลงแล้วก็โรคที่ท่านรักษาอยู่มันอาจจะไม่ได้ผลนะครับดังนั้นคนที่มีโรคไบโพล่าที่ใช้ไอตัวลิเธียมอยู่หรือคนที่มีโรคไทรอยด์แปลกๆที่หมอเขาจำเป็นจะต้องใช้ลิเธียมคาร์บอเนตเนี่ย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในการกิน Apple Cider Vinegar นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้โรคที่ท่านเป็นอยู่มันแย่ลงก็ได้นะครับตรงนี้เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ โรคกระดูกพรุนเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเฮ้ยเราต้องระวังอย่าไปกิน คนที่มีโรคไตโดยเฉพาะโรคไตระยะท้ายๆ ก็จะต้องอย่าไปกินนะครับ เพราะไม่ฉะนั้น เอ่อมันขับกรดไม่ออกเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาต่างๆกับร่างกายตามมาได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำให้เราเข้าใจก่อนที่เราจะไปเริ่มการรับประทาน Apple Cider Vinegar นะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้ว Apple Cider Vinegar สำหรับผมนะครับ มันไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางการวิจัยที่ชัดเจนว่ามันช่วยอะไรสักอย่างเลยนะครับ มีแต่คำโฆษณาอย่างเดียวและคำโฆษณาเหล่านั้นสำหรับผมผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันยังไม่มากเพียงพอที่จะให้ผมไปเอา Apple Cider Cider Vinegar มากินนะครับ แต่ถ้าท่านเชื่อนะครับ ท่านรู้สึกว่า ใช้แล้วมันดีเคยใช้แล้วใช้อยู่แล้วมันดี ท่านก็ใช้ต่อไปนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับอ่า แล้วถ้าสมมุติว่าใช้ไปแล้วมันเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาอย่างที่ผมเคยเล่าไป ก็ พิจารณาเอาเองว่าท่านจะทำยังไงกับ Apple Cider Vinegar นะครับ เพราะว่ามันก็แน่นอนก่อให้เกิดปัญหาต่างๆได้ในทางการแพทย์นะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรที่สงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ